สวัสดีครับก็มาต่อกันนะ EP ที่ 4 กันเลยนะครับนี่รีโวบรรทุกปาล์ม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ในแปลงนี้มันเยอะจริงๆนะต้องต่อกัน 4 EP เลยนะครับเนี่ย ยังไม่หมดนะครับนี่ก็กะว่าจะเอาให้ รถเดียวพอนะเดี๋ยวก็จะไปแปลงอื่นต่อนะเพราะในหัวเราเยอะจริงๆนะ แต่ว่าปาล์มไม่เยอะนะ ครับก็ได้ประมาณ3 ตันนิดๆนะ
โอ้ยไม่หรอก เอาไป
โยนทุ่มเลยครับโยนทุ่มเลย
เราจะเป็นนาย
เราว่าตียกตีไหล
เนี่ยมันสูงจริงรีโวนะ
ในทางนาวเลยนะ
ผมไม่เคยไปยกอะไรก็ว่าแต่ได้บ้างเขาน้อยแต่
ใหญ่โตนะ ไหวไหมถ้าไม่ไหวก็หยุดก่อนกันนะ
ไม่ได้เลยครับ ต้องตัวนี่ผมอยู่แบบนี้ก็แม่ไม่จะเจ็บเลยมั้ง
เดี๋ยวจอดก่อน
ผมอยู่กับผมแบบนี้ ไม่จะเจ็บเลย
แต่ว่าต้องเข้าตีนะให้มันเข้าตี
เจ็บแรงวะ มันได้ไปว่าเจ็บแรง
แม่แรงเข้าน้อยไม่เจ็บนะ
อยู่ถ่ายรถจะดูเคไหม อยู่ถ่ายรถดูเคไหม
โอ้แต่เลย
นี่ประกันจันนึ่งไหมนี่
รถประกันไม่มือมีใครอยู่ถ่ายรถจะดูเคไหม
ก็เต้นร่มได้ก็ผมชอบไม่ได้
ไม่มีอะไรเปลี่ยนเว้ย ไอ้แมทก็ไม่ต้องแคนพี่ ใส่กันนู่มันเร็วดิ ไม่มันไม่น่าเม็ดเลย
ต้องมีแต่ว่า
ไป
อ้าวไปตรงนู้นแต่เราแค่ทางที่ไปที่ก็ยกไปนู่นแต่แล้ว
ตรงไปเลยก็ได้มาเพื่อ พอถึงเรื่องส่งแค่ ได้ไปตัดแต่งมา นี่ครับ ร่องรอยโคลนกันเลยทีเดียวเชียว ไป
ไป
เราดูมุมมองด้านท้ายกันบ้างนะ ตามเต็มๆนะดับ ทลายเรียงสวยงามมากเลยฝีมือจริงๆนะคนดับเนี่ย ส่วนตากล้องนี่ก็ดับไม่เป็นนะปาล์ม ไม่มืออาชีพก็ดับนะ จะได้ไม่หล่น ไม่น่าเชื่อนะรถเดียวหมด เพราะมันไม่มีนะ
ข้างหน้ามีใช่ไหมตัวเองพอนะไอ้แก้วเก็บไปแล้วเพราะไม่เป็นไรหรอก
ไม่แล้ว ยังไม่สอยเนี่ยกับสอยหน้านู้
ข้างหน้านู้นให้แก้วเอาไปเลยเดี๋ยว
อ๋อยังด้านหน้าอีกนะครับทางเข้าสวนนะ นึกว่าจะหมดแล้ว ไม่หมดนะครับสรุป หมดแล้วมั้ง <laughs> ดูเหมือนว่าไม่มีที่วางแล้วนะเนี่ย
พอไหมพอไหม
นี่แล้วออกดีๆต้องสี่รถนะ
ว่ามาได้ไหม
ไม่ใช่ปืนออกดีนี่ ใช่เอาแกได้ด้วยนะ
ไหนได้เหรอไหนได้นะใต้
สี่รถนะ
ค่อยลากตายว่า
ไม่ถ้ามีถูกต้นนะต้นลายจ้องลายก็เปลือนเหมือน
ตอนนี้สักสองลายลายนึงเลยนะแต่ให้มีถูกต้น
นั่น ถูกต้น มันก็ออกมาแล้ว แต่ก็เล็กเม็ดนี่ออกมาแล้วก็เล็กแล้ว หนักหนัก ทำยากเหมือนกัน ทำยากจริงๆแบบนี้นะ ก็พยายามจะใส่ครบศูนย์นะ
แต่แรกมียัง
นะอัดไปเลย ลองดูสักยก
ไม่ออกมาใส่ทูบเหมือนตัวมัน
ถ้าไม่ออกก็โขนเลย
ไม่เอาเดี๋ยวเลยเกลือ
ได้เจาะทิ้งกันเลยทีเดียวเชียวนี่ซิ่งจริง อย่าซิ่งแรงคนย่วงบนนี่ ฮะ บอกว่าวิทย์พี่บ้าบอกเดี๋ยวเก็ตพลัด ขับไปเรื่อยๆเลยแม่เฮ้ยซิ่งออกแค่น้อย รถมันแรงไงซื้อแกงได้ยังไง เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยว ต้องคอยบอกด้วยนะไอโชเฟอร์เรามันใจร้อนนะ เต็มแน่นเอียดเลยนะแต่ก็ไม่หนักมากนะเพราะทลายมันเล็กนะ มันก็จะแน่นๆหน่อย3 ตันน่าจะได้นะเฉียด
โอ้ยยกไปบนเทิกน้องไก่ยกไปบนเทิก
ค่อยๆค่อยๆ
ลบตาโอลาวาน
นี่ครับเราชุบโคลนอย่างดีนะ
ตั้งนะ
อ่า
โอ้มาจอดนี่แฟนอยู่
โอ้ยติดทางปลาครับ
ใส่ตรงนี้นี่
เอาลงก่อนก็ได้
ถังป้ามเนาะ
เดี๋ยวตุ่ม ติดทางปาล์มด้วยครับ มันสูงจริงๆ
ผมไปเห็นเป็นหนังอยู่นะ เวิร์ด
ใช่
กินนมหมักไอ้สู้นิดก่อน
เดี๋ยวแต่ก็ยังก้าวไปก่อน
ค่อยๆมา
ไม่เอาเทลงนี่ โอ้ยว่า
ต่อ
โอ้เยอะแดงนะพอแล้ว
เดี๋ยวก็พอแล้วแหละไม่มีที่นั่งเลย
ข้างใน3,000
บอกกระทาเล็กน้อยเดี๋ยวใครนู้
แต่ชึง
ไปจอดข้างหน้านู่นแหละ
ไปเลยค่อยๆ
จอดไหนอ่ะ อะไรอ่ะ เล่นตามเบอร์มาผมไม่ได้
อ๋อ
อ๋อคือทางนี้ใช่ทางนู้นทางอะไร
ข้างในรถจอด
โอ้โหแม่เจ้าสูงซะเหลือเกิน ไม่เสียวมั้งครับเนี่ย
แคบไปไหนวะ
พอแล้วพอไม่มีที่ใส่แล้วนี่ บัวเยอะแล้วบัวเยอะนะ ลงทรงนะ น้องแคนครับไม่ต้องแคนนะเดี๋ยวเรียกกันนู่มาได้ครับ
ความของที่บางที่ดา
คนนี้แน่แค่เราข้างเช้านั่งหัวเช้าทุกวันคนนี้แน่แค่เราเจอแล้ว
อ๋อ
เหมือนกันไหม
นั่นมันดัก
อ๋อ
เราอยู่เรื่องข้าวหน้อย ไอ้กดละกันหรือไป กล้าหรอปะ
พอแล้วมั้ง นี่มัน 1 2 3 4แม่เจ้า4ชั้นแล้วเนี่ย นี่ถ้าทลายใหญ่ๆนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ พอตั้งแต่2ชั้นแรกแล้วนะเนี่ยนี่มันลายเล็กนะ
ยังสามลายนี่
คนดับเราไม่ยอมจริง
โอ้ย
พอแล้วก็ได้ ไม่ยอมจริงๆ
เอาเลี่ยมมาเอาเลี่ยมสามหลายนี่พอดี
ไป
มา เรนเจอร์ก็ค่อยไปบรรทุกด้านหน้านะครับ
นี่ได้ที่ อ๋อ
นี่คือกะว่าจะขายร้านใกล้ๆนะเพราะเขาเสนอราคามานะ ก็ลองไปขายดูนะก็เลยดับเยอะหน่อย แต่ถ้าไปโรงงานก็อาจจะไม่เยอะขนาดนี้นะ คงพอตั้งแต่2ชั้นแรกแล้วนะครับเนี่ย โอเคนะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
รับไปพี่ไก่
โอ้